สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมมีของมาแจกนะครับ จะเป็นอะไรนั้นนะครับ มาดูกันนะครับผม ไฟล์ที่ผมจะแจกในตอนนี้นะครับ ก็คือเป็น configuration สายพานลำเลียงแบบ belt conveyor นะครับ ปกติแล้วนะครับ วิศวกรที่ทำ drawing เพื่อที่จะประเมินน้ำหนัก แล้วก็ทำราคาก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะทำโครงสายพานเพื่อ ทำ BOQ ก่อนนะครับ แล้วก็ ประเมินน้ำหนักออกมานะครับ เพื่อที่จะ ยื่นเสนอราคานะครับ แข่งขันราคากันนะครับ ผมมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับ ก็เอามาแจกวันนี้นะครับ ก็จะเป็น config ของ conveyor ที่มีหน้ากว้าง 800 มิลลิเมตรนะครับ มันเป็น config สำเร็จรูปนะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้นมาเอาไว้สำหรับแก้ไขค่าความยาวนะครับ แล้วก็แก้ไขค่าต่างๆนะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็ตาม รูปที่เห็นนะครับ ข้อ 1 ก็คือเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทำตาม ไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ต้องเปิดด้วยโปรแกรม solidworks ปี 2015 ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ เรามาลองดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ผมก็ไปเปิดไฟล์นะครับที่ผมแจกนี่แหละฮะ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า Trust for Design นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็จะ เห็นว่ามันเป็นชิ้นส่วน conveyor สำเร็จรูปชิ้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับ เราลองหมุนดูนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ความยาวนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ชื่ออื่นๆ ตามที่เราต้องการนะครับ โดยที่ห้ามเซฟทับไฟล์เดิมนะครับ วิธีการก็คือเราไปที่ตัว annotation เนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดตัว view top level annotation ก่อนนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะพบกับ ขนาดต่างๆนะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้ เมื่อเราเจอขนาดต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับ ตัวไหนที่ มัน เป็นวงรีอยู่เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับนี่ครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ดูก่อนว่าตัวไหนที่เป็นวงรีบ้างนะครับนี่ครับ สมมุติว่าผมต้องการ conveyor ยาวสักประมาณ 10 เมตรนะครับ 10 เมตรนะครับ ผมก็มาแก้ไขค่าตรงนี้นะครับนี่ครับ คลิกที่ เลข 5,000 นะครับที่ มีวงรีล้อมรอบอยู่เนี่ยนะครับ นะก็มาแก้ไขเลยนะครับจะ double click ก็ทำได้นะครับ double click ก็แก้ไขได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นะ double click ผมเติมค่า 10 เมตรลงไปนะครับ 10M นะครับ Enter นะครับ แล้วก็กด Rebuild นะครับ ต้องรอเวลารีวิวแป๊บหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์มีความเร็วนะครับ เยอะหน่อยก็รีวิว ไม่นานนะครับ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ ช้าหน่อยก็นานหน่อยนะครับ ของผมนี่รุ่นเก่าแล้วนะครับ ช้าหน่อยนะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตาม ที่เราป้อนค่าลงไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ edit ค่าได้ทุกค่านะครับ ที่อยู่ในวงรีนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับ เราก็ save นะครับ as นะครับผม save as เป็นชื่ออย่างอื่นไปนะครับนี่ครับ save as copy and open ก็ได้นะครับนี่ครับ เปลี่ยนเป็น 10 เมตรก็ได้นะครับผมเนี่ย วิธีนี้นะครับจะช่วยให้เรา ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะหาน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็สามารถที่จะเปิดหาน้ำหนักได้นะครับ วิธีการวัดน้ำหนักก็เราใส่ค่าวัสดุลงไปนะครับ แล้วก็กดที่ Mass Property นะครับเนี่ยเราก็จะได้น้ำหนักขึ้นมานะครับ โดยที่เราต้องเลือก พวกนี้ก่อนนะครับ เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะหาน้ำหนักได้โดยง่ายนะครับ เนี่ย เหล็กอันนึงยาวเท่านี้นะหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ ก็สำหรับ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบสายพานลำเลียงนะครับ สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณที่รับ ชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการ กดไลค์กดแชร์ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ